รายการพบสถาปนิกผมวิชัยจิตเสรี เรายังอยู่ในซีรีส์การซ่อมแซมบ้านหลังน้ำท่วม ตอนนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องบริเวณบ้านนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยทุกคนเจอแน่นะฮะเพราะเวลาน้ำมันท่วมมันจะท่วมมาจากข้างนอกพวกถนนใหญ่พวกคลองเนี่ยนะมันจะเข้ามาอยู่ในตัวบ้านเรานะฮะแล้วก็ ท่อต่างๆเนี่ยทุกบ้านต้องมีท่อระบายน้ำท่อเราออกไปข้างนอกเราไปต่อกับสาสาธารณะพวกถนนพวกนี้มันก็จะไหลย้อนเข้ามาในบ้านเรานะยิ่งบ้านท่านผู้ชมเตี้ยกว่าถนนนะยิ่งเข้ามาเยอะเลย นะฮะแล้วไม่ได้เข้ามาเปล่ามันเอาขยะเอาพวกโอ้โห เยอะแยะไปหมดมาเข้าอยู่ในท่อเราแล้วก็ทำให้อุดตันได้ นะฮะวิธีการเวลาน้ำมันลดไปแล้วเนี่ยนะฮะก็มันจะมี ท่อบางบางอย่างมันมีสองแบบนะในบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ท่อที่มันมันเปิดได้ก็จะง่าย นะฮะอันนี้คือท่อบ่อพักอันนี้บ่อพักระหว่างท่อเนี่ยถ้ามันเปิดได้ก็จะง่ายแล้วก็เปิดฝาออกมานะฮะเช็คดูทำความสะอาดเอาสิ่งโสโครกต่างๆนะฮะไม้เมยอะไรก็ได้นะทิ้งให้หมดนะฮะ ตามบ่อตามอะไรเนี่ยกวาดให้หมดแต่ถ้าในกรณีที่ ท่อของท่านเนี่ยนะเป็นแบบระบบปิด นะฮะมันจะต้องเปิดได้แค่ฝาที่บ่อพักเท่านั้นเองท่านก็ต้องหาพวกไม้ไผ่อะไรยาวๆเนี่ยนะฮะทะลวงเข้าไป แทงเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็น้ำราดดูแทงแทงแทงไอ้ขยะทั้งหลายเนี่ยมันก็จะมา กองอยู่ที่บ่อพักทั้งหลายแล้วก็ตักออก นะตักออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามันจะสะอาดนะฮะเพราะไม่งั้นเดี๋ยว บ่อท่านบ่อเนี่ยน้ำในในบ้านท่านก็จะตันอีกทีนะฮะแล้วก็วิธีการก็ควรจะตักออกไม่ใช่ ทะลุทะลวงไปให้ข้างนอกนะฮะเพราะว่าข้างนอกเนี่ยเป็นสาธารณะ ท่านก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็เพื่อนบ้านด้วยงั้นไอ้ข้างนอกนี่ก็จะตันอีกนะฮะเดี๋ยวก็จะท่วมอีกนะฮะอันนี้ต้องตักออกให้หมดตักออกให้หมดนะฮะแล้วก็เคลียร์ให้ให้ให้ทะลุนะฮะอันนี้ก็เป็นการซ่อมแซมนะฮะเกี่ยวกับท่อระบายน้ำรอบๆบ้านเรานะฮะแล้วก็อยู่ในซีรีส์นี้นะฮะแล้วก็ถ้าท่านชอบก็ติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วผมจะมีซีรีส์เกี่ยวกับน้ำท่วมต่อๆไปครับ